ไม่เอา skin สวยๆมาอะ หมายถึงใคร ถ้าหมายถึงผมก็ <laughs> มันมีสวยแค่เนี้ย กิน skin โคตรน้อยเลย <coughs> มาแล้วครับ เรียบร้อยหนึ่งคิว เฮ้ยนี่รู้มาก รู้มากแล้วมึงอะ เรียบร้อย มึงลาดกูได้กูว่าเอาของมึงกลับ <coughs> ได้ล่างได้ เดี๋ยวรอ โอ้โหขอบคุณเวน <laughs> เวนมาช่วยผม เวนมาช่วยผม รอแป๊บเลนบน เดี๋ยวไปนะครับ มาแล้ว โอ้โหหายเลย ข้างในผมน่าจะรอดอยู่ โอ้ยเฮ้ย ทิพหายตายแล้ว อ๋อเฮ้อ ผมเอาล่างเลย ผมน่าจะไหวอยู่ในล่าง โอ้ ตายแล้วหนึ่งตายแล้วสอง เฮียไม่ถึงเสียดายว่ะ ลึกไปนะ โอ้ <laughs> เรียบร้อยนะคุณคิว สวยๆไปเด้พี่ชาย มีตัวแฟงไหมเนี่ย เรียบร้อย ได้ไหม สวย ผมปล่อยให้เลยนะ ให้มันได้คิวบ้างสงสารมัน <laughs> ผมล่อไป 6-0 แล้ว เฮ้ย โดนอีกแล้ว ไอ้นี่อุตส่าห์ไปมอบคิวให้ดันไม่ดูเลย ดันไม่ดูตาย ดันไม่ดูอ่ะเพื่อน ผมช่วยไม่ได้นะ ได้แล้ว ต้องได้ต้องได้ต้องได้ขนาดนี้ต้องได้ มาดิสแต็กต้านเวทกูเยอะมาก เรียบร้อยตาย เรียบร้อยตายอีกตัว โอ้โหคิวอ่ะมานานหมดแล้ว ต่อไปต้องออกของ เอามาเผื่อกันเวนไว้นี่ผมคิดถูกนะเนี่ยว่าเลอบองมันต้องเกิดก่อนคนอื่นอะสแต็กต้านเวทกูมาเต็มเลย <laughs> สบายเลยเกมนี้ เหี้ยนิดเดียว โอ้โหมันนี่มุมปลาเลยมิเนียนขวางอยู่ เหี้ยเพื่อนตายหมดเลย แฟดแล้วแฟดแล้ว โอ้ หนีก่อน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  โอ้สวย ไป ตาย ไอ้เชี่ยตัวนี้บางวะ อ้าวมันตายแล้ว ลาก่อย <laughs> ติไม่ทันแล้ว นี่แบบโดนขัด โอ้ย ได้เดี๋ยวตาย ไป3 ชิ้นแล้วเรา กินหมูไหมเนี่ยเกมเนี้ย อุ้ย ผมมาแล้วเพื่อนผมมาแล้ว หวยตายหมด 10-0 กันไปแล้ว GG เอ็นเลยเอ็นเลย เรียบร้อย <laughs> มันว่ะ 10-0 อ่ะเอ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ Perfect KDA เฮ้ยมา7แล้วว่ะ หรือว่าเราต้องสแปม Skarner วะ